ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆไทยจุฬาทุกท่านนะครับผม ที่เจริญและก็มากด้วยสติปัญญาทั้งหลายนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับการขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงรถรถแบ็คโฮนะครับ เป็นรถแบ็คโฮ KOMUTSU นะครับสองร้อยนะครับ พี ซี สองร้อย น่าจะเป็นรุ่นสามมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นสามเป็นเป็นรถรุ่นเก่าอยู่นะครับ control แบบ เก่าๆเดิมๆนะครับ ก็ ก็นานเป็นปีแล้วนะครับที่ที่ไม่ได้จับนะครับแมคโครคันนี้ก็พอดีว่าเถ้าแก่เขาบอกว่ามันไม่มีคนขับขึ้นขับลงให้นะครับเขาจะย้าย รถไปไว้ที่หน้างาน ทีนี้ผมก็เลยต้อง อต้องมาขับ ขึ้นแล้วก็ไปเอาลงไว้ที่หน้างานให้เขานะครับ ก็อาจจะ คือบอกไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีขับยากอยู่บ้างนะครับรถคันนี้เพราะว่าบางที track มันก็เดินไม่ตรง ไปไม่เสมอกันนะครับ track ข้างหนึ่งอาจจะ เร็วกว่าอีกข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องได้ค่อยๆนะครับ ค่อยขึ้นค่อยลงนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ กับรถเก่านะครับ ผมแล้วก็คนก็ นานๆจับทีนะครับ ห่างๆนะครับ ต้องขยับไปนะรถผม
ไปเลยไปเลย
โอเคนะครับผมก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปเอาขึ้นแล้วก็เอาลงเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีกุกกักอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าก็ เพิ่งจะมาสร้างความคุ้นเคยใหม่นะครับ ก็ตั้งแต่ ก็เป็นปีนะครับ ปีปีกว่าๆนะครับ ที่ไม่ได้จับรถแบคโฮคันนี้นะครับผม เป็นรถเก่านะครับ บางทีก็แท็กมันก็อาจจะเดินไม่เสมอกันเร็วข้างนึงข้างนึงช้าอะไรเงี้ยก็เนื่องมาจากว่าแท็กนะครับ แท็กมันหย่อนข้างนึง ข้างไหนตึงข้างนั้นจะเดินเร็วกว่านะครับ ข้างไหนหย่อนมันก็จะไปช้า ทีนี้รถมันก็จะเบี่ยงนะครับ มันจะเบี่ยง เราก็กลัวจะตกรถ เราก็เลยต้องแบบค่อยๆ บางทีก็แบบ เลี้ยวกระดึบกระดึบกระดึบมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้มันตรงแล้วก็ค่อยๆเดินลงมานะครับ พอได้ระยะเราก็ วางแท็กนะครับ แล้วก็สวิงค้ำลงนะครับ ก็เป็นอันว่าส่งงานเรียบร้อยนะครับผม วันนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับผมช่องไทยจุฬานะครับ ติดตามด้วยนะครับใครที่ใครที่ยังไม่ไม่ได้ติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ